อย่าปล่อยให้ความคิดวิปริตมีที่ยืน โดยยังเติร์ด ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานักวิชาการท่านหนึ่งเสนอว่าควรเลิกประชาธิปไตยไปเลย ฟังเผินๆเหมือนจะขำ แต่ถ้าย้อนดูให้ดี คนคนนี้เคยมีบทบาทกับรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับที่พาประเทศมาถึงทางตันแบบที่เราเจอกันทุกวันนี้ ตั้งแต่การเลือกตั้งปี 62 จนถึงปี 66 ปัญหาที่เราเห็นไม่ใช่แค่เรื่องนักการเมือง แต่เป็นผลจากระบบที่ออกแบบมาเพื่อเอื้อคนบางกลุ่มให้มีอำนาจเหนือประชาชน พูดง่ายๆ คือคนที่ชอบชี้นิ้วด่านักการเมือง กลับเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ประชาธิปไตยในประเทศนี้อ่อนแอลงทุกวัน รัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ สวมาจากการแต่งตั้งตรวจสอบไม่ได้ องค์กรอิสระก็ไม่อิสระจริง เสียงของประชาชนกลายเป็นแค่เสียงเบาๆในระบบที่ซับซ้อนและปิดตาย เราอาจต้องลองคิดดูว่าคนที่ออกแบบระบบพังๆแบบนี้ยังกล้าเสนอให้เลิกประชาธิปไตย ใครได้ประโยชน์ไม่ใช่ประชาชนแน่ๆ แม้วันนี้จะมีพื้นที่ให้เราพูดถึงอนาคต พูดถึงการเลือกตั้งได้บ้าง แต่ก็ยังต้องเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยกับดักและระเบิดทางความคิด ยิ่งไปกว่านั้น สื่อบางแห่งยังให้เวลากับคนที่มีแนวคิดย้อนยุค หวังจะดึงประเทศกลับไปสู่ยุคเผด็จการ แทนที่จะเปิดพื้นที่ให้เสียงของประชาชนจริงๆ เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาทางการเมือง แต่มันคือคำถามใหญ่ว่าเราจะส่งต่อประเทศแบบไหนให้คนรุ่นหลัง ทุกท่านสามารถติดตามคอลัมน์ครุ่นคิดโดยยังเติร์ดได้ที่ ThaiTabloid.com ค่ะ